จ้าหวัดดีจ้าหวัดดีค่ะ กำลังเตรียมตัวสิออกไปซื้อห้าง ไปซื้อของแห้งไว้อาทิเช่น มาม่าว่าซั่นมาม่าแม่นบ่ แล้วการ ของนี่มันแห้งสามารถเก็บกินได้โดนนะเพราะว่าอีกบ่กี่ชั่วโมงนี่ก็เฮาก็สิได้รู้ว่า ใครเอ่ยเป็นผู้โชคดีแม่นบ่แต่มาม่าข้อยข้อยสิไปขนมาหลายอยู่มื้อนี้ เอาไว้กันไว้แล้วกันเอาขวดไปขายนำนี่ เอาขวดไปขาย ขวดน้ำโค้ก ขวดเป๊ปซี่พู้นแหล้ว เอาไปขายตัวอัน ซื้อมาม่าแห้งมากันตัวเพราะว่าถ้าเที่ยงอีกสองชั่วโมงเนาะสองชั่วโมงกว่านี่เราก็รู้แล้วว่า อ่าลอตเตอรี่ไทยมันมันจะมีตัวไหนอะนะผู้ใดสิโชคดีนะข้อยนี่ทำใจไว้แล้วแน่นอน เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปห้างกันเนาะ ไปแล้วบัดนี้ ไปหาซื้อ อ่าของแห้งนะจ๊ะ เอามาตุนไว้จ้าไปซื้อกับคงกับข้าวเด้อบาทนี่ อากาศดีมื้อนี้ อากาศดีรับสิ่งดีๆ ถูกเบอร์ถูก เลข วันอาทิตย์ก็จะเงียบๆแน่เพราะว่า วันหยุดพักผ่อนของหลายๆคน ก็อยู่บ้านอยู่ซองเฮ็ดเวียกให้เงินเวียกซ่านเนาะ มาผู้เดียว มาคนเดียว วันศุกร์ก็ไม่เหงาแล้วไปรับเด็กๆมาอยู่ด้วย อาทิตย์นี้ก็จะเหงาเหงา สู้ก็ไปหับเด็กหน่อยมาแล้วไปรับเด็กๆบ้านก็แตกสวดสวด แดดดีดี แดดดีมากสิบสี่องศา สิบสี่องศา เอาแว่นไปใส่เนาะ สิบสี่องศาจ้า มื้อเช้าก็เข้างานแต่เช้า ตื่นตีห้าครึ่ง เพื่อที่จะเตรียมตัวออกไปทำงาน มื้ออื่นก็ไป จักรยาน ไปงาน เพราะว่าคนที่บ้านก็ใช้รถไปฉีดวัคซีนโคโรนา ใส่รถไปฉีดวัคซีนโคโรนาข่อยก็ต้องปั่นจักรยานไปแต่เช้าเนาะมีรถคันเดียว เออ เปลี่ยนกันใส่ เปลี่ยนกันใช้ ฮอดหม่องแล้วเดี๋ยวเข้าไปซื้อกับข้าวแล้ว ฮอด ฮอดตลาดแล้ว หน้ากากแต่ข้างในในห้างมันมีเจลล้างมือเนาะเจล เช็ดมืออยู่ ไปกันได้แล้วจ้าไปซื้อมาม่า สวัสดีจ้า แขวน <laughs> ข่อยนั่งรถข่อยอุ่นมีแห้งหลายมันแดดเนาะ อยู่ นั่งอยู่รถมันร้อนแดดมันส่องกระจกนะ ติดลบเท่าไหร่เนาะวันนี้ไอ้บวกเท่าไหร่ อันมาห้างเรียบร้อยแล้วมาตลาด มาซื้อมาม่าไว้ <laughs> แต่ว่าค่อยซื้อสามแพ็คเพราะหยังบ่ห่างมันก็บ่ไกลจากบ้านเนาะสิซื้อมันก็อาทิตย์นี้ก็กินได้หมดอยู่ อืมเสาร์ที่เขามาซื้อใหม่หางอยู่ใกล้มันก็มองให้งานไหมมายามใดก็ได้ตัว คนยังไปหลายเลยมันสิเบื่อเห็นมาม่าหลายๆมันสิเบื่อมันสินายเด้ สวัสดีจ้า สวัสดีสวัสดีสำบายดี เหลืออีกสองชั่วโมงเลยเนาะ ตอนนี้ Ffinland อยู่เวลาอยู่เวลาที่สิบนาฬิกาสิบเอ็ดสิบเอ็ดเอ้ยสิบนาฬิกาครึ่งนะตอนนี้นะ สิบนาฬิกาครึ่งก็เป็นสิบเอ็ดเที่ยง อีกสองบ่สองหรือสามสองชั่วโมงไม่แน่ใจ สวัสดีจ้า มาหาอาบมาหาซื้อมาม่าไว้เรียบร้อยแล้วจ้า <laughs> ข่อยม่วน แต่คือสิถือเลขอยู่เด้ข่อยข่อยก็ว่าข่อยสิถืออยู่เด้ อืมซื้อบ่หลายซื้อวนไปวนมาแบบว่า รัดทุกตัวนะ นำโชคเดี๋ยวมันสิปิดกันอีกเว้าหยังก็บ่ได้ อันนำโชคเลย สังเกตได้ข่อยบ่เว้าคำสระเอลอลิงขอไข่ดอก อันผู้อื่นบ่เป็นแต่ของข่อยน่ะมันเป็น ปิดกั้นเทื่อกับมันก็ มันเด้งหายไปเลยน่ะ อันมื้อเจ้ามันหมานกันเด้อข่อยละผู้หนึงอะอยากหมานกว่ามื้อเจ้าอีก <laughs> ทุกคนทุกคนล่ะเนาะไผสิไปอยากได้เนาะ ในรถแหมอุ่นดีดีมันอากาศอากาศบวกก็จริงอยู่แต่ว่า มันหนาวได้ข้างนอกนั่นเพิ่นว่าเพิ่นอันอากาศดีบ่แม่นเด้คนก็เงียบมากนะเพราะว่าเป็นเมืองเล็กๆเมืองใหญ่กับคนบ่หลายดอก มันเป็น อ่ามันเป็นเมืองเล็กๆแต่ถึงเมืองใหญ่คนก็บ่เพ่นพ่านประชากรเขามันน้อยเพราะอ้อยเนาะนี่ เออพออ้อยเนาะปติดเสื้อกันว่าซั่น อาทิตย์หน้าก็ได้ดีแล้วแต่วันจันทร์น่ะพ่อใหญ่หัวล้านไปฉีดวัคซีนนะจ๊ะพ่อใหญ่หัวล้านคนอยู่บ้านน่ะได้เวลาฉีดวัคซีนตอนสิบโมงข่อยนะว่าหนังข้างต้องโทรจองผู้ใด อ่าอายุสี่สิบเนี่ย อาทิตย์หน้านี่เขาเปิดให้จองโทรจอง จองได้แล้วในเขต ผู้ใดเกี่ยวของกับหม่องใดก็โทรเขตนั่น หวัดดีจ้ายุพินหวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะสาวนี โอ้ยเขามาเล่น เฟซบุ๊ก ด้วยบัดนี้ หวัดดีค่ะลักกี้แจ็คกี้ อันให้มุเจ้ามันหมานเด้อแต่ว่าอัน หกสี่นี่ก็โอ๊ยก็บ่อยากเปิดเบิ่งอัน อันเต็มนี่แม่นอันหลายอีหลีเด้อันหลายผิดปกติแหม อันเยอะไปไหมเวอร์ไปไหม อยู่ตลาดจ้ะบ่ได้ไปเที่ยวไสมาซื้อมาม่าอยู่หลังรถเรียบร้อยแล้วสามแพ็คใหญ่แพ็คแบบว่าบ่ก็บ่ใหญ่มากจังซี่นะพอกินฮอดวันศุกร์จังซี่นะทั้งวันเอาไปเฮ็ดงานนำแหละมันกินแล้วมันบ่มีกินรบกวนชาวบ้านชาวช่องเขาจังซี่นะ ไม่ได้เที่ยวไหนจะมาตลาดมาเดินตลาด มาเดินตลาดก็ มื้อเช้านี่แดดแต่อยู่ในรถนี่อุ่นอยู่ได้ย่างออกไปข้างนอกนี่เย็นมากก็คือเย็นน่ะเย็นก็ซ้ำอากาศอากาศเย็นนั่นแหละแต่ว่าเขาเห็นแดดเขาก็ว่าเขาอุ่นเนาะ ผู้ใดอัน เลขสองชั่วโมงมั้งเฮ้ย บ่ายสอง เที่ยงเที่ยงก็หนึ่งสองสามหรือสองชั่วโมงครึ่งอืม เพราะว่าฟินแลนด์ตอนนี้ สี่ สิบนาฬิกาสามสิบเจ็ด สบายดีจ้า ผู้ใดกับ แต่ลอตเตอรี่ข่อยบ่ได้ซื้อได้ข่อยซื้อแต่อัน อ่า ไม่บนน่ะนะไม่บนน่ะนะซื้ออัน ซื้อละไอ้ ใต้ดิน โอ้ยว่าหยังไปอีกเนาะมันจะบ่ผิดอยู่ แล้วก็ซื้อเบอร์ทองซื้อเบอร์ทองนี่ก็ซื้อบ่ได้แบบซื้อเป็นบาทเป็นอิหยังดอกซื้อน้อยๆจังซี่พอได้รุ่นน่ะนะ เวลามันเจ็บมามันจึงสิบ่ไม่ไม่ไม่เจ็บเยอะจังซี่นะ คนที่เขาใจกล้าเนาะที่เขาเล่นน่ะเขาเล่นน่ะเป็นหมื่นสองหมื่นน่ะป๊าด ข่อยข่อยบ่กล้ามันดอก หลักพันนี่ก็พอแล้ว แวะมาบ่หารมือแน่เด้อฮะ แวะบ่อะบ่หารมืออ้าว อะไรน้อบัดนี้แปลข่อยฟังแหน่วาสนาติ๊กบัดดีติ๊ก สาวติ๊กสามห้าเออ มาทันแล้วเอ้ยถ้ามาทันแล้วเขาปิดแล้ว ข่อยมีหมดละนี่สามห้าสามหกนี่ข่อยมีหมดแหละ มีหมดเต้นสิไปอยู่หม่องไหนมองคางมองกลางหวัดดีค่ะพี่ลมพี่ลมเนี่ยพี่ลมงวดที่แล้วก็ ชิวๆใช่ไหมงวดนี้เอาอีก <laughs> มันหมานกันเด้อไปก็อยากถึงเนาะ เจ็ดเก้าสี่เจ็ดแมนเจ็ดเก้าสี่เอ้ยบ่แมน มันอันติ อันอยู่นะหวัดดีค่ะจากเกาหลี จิรภาโชคดีอันนี้ที่บ้านเดียวกันพี่น้องกัน แม่แม่พี่อาริสน้องไอดินอันนี้ก็จำได้อยู่นะหวัดดีค่ะจาริคุณหวัดดีค่ะ อันตะวันหกสี่นั่นหกสี่แล้วก็สิมีเลขตัวอื่นมามากันนี่สิอยู่ YouTube ไอ้ไข่หลายแข้งอีหลีเด้ มีหกสี่แต่ว่าสิมีหกสี่อีหยังสินะ หกสี่น่ะหลาย หลักสี่กับหลักห้าหลายแม่ อันข่อยกับปกติข่อยก็เป็นคนบ่บ่ถนัดเรื่องหมู่นี้ดอก อันธูปไอ้ไข่นั่น ยังบ่ได้จุดเพราะว่าหยัง ของข่อยนี่มีแล้วแต่ข่อยยังบ่ได้จุดข่อยต้องหาฤกษ์หายามข่อยต้องมีสมาธิว่าซั่น ผู้อันผู้เขาเคยจุดมาก่อนน่ะนะจะเอามาสมาธิใดมาจุด <laughs> ห้าเจ็ดเก้าสี่เจ็ด ห้าเจ็ดเก้านี่ข่อยก็มักอยู่แต่ว่าข่อยซื้อสามตัวแต่ว่า มีตัวหนึ่งที่บ่คือกัน บ่ได้เชิญชวนให้ซื้อเด้อเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีห้ามเข้ามาฟังนะ ประเทศนี้ต่ำสิบแปดสิบปีซื้อบ่ได้เด้ ต่ำกว่าสิบแปดสิบแปดปีห้ามเข้ามาฟังนะค่อยใส่อายุเข้าไปแล้วเด็กห้ามเข้ามาดูนะ สี่เก้า มุเจ้าว่าบ่มุเจ้าคิดตัวใดคือหมดข่อยก็คิดตัวใดคือหมดข่อย แต่ใครอยู่ที่ว่าซื่อๆบ่แม่นข่อยบอกตรงนะว่าซื่อๆนี่บ่แม่นซื้อสดเขาเด้ เออเหมือนว่าอ่างวดชนงวดสินะ ถ้างวดนี้โอเคเฮงก็หักหักเลยอย่างสินะถ้า ถ้างวดนี้อ่าไม่เฮงใช่ไหมแล้วแต่ดวงก็งวดชนงวดนะคะคุณแม่ขามันน่ะ เออ แต่แม่ค้าเขาก็ทำกันอย่างนี้จริงๆนะที่ได้ยินมาเขาเฮ็ดกันสิเหมือนงวดชนงวดแต่ลูกค้าบางคนเขาก็สะดวกที่จะจ่ายเลยอย่างสินะ งวดชนงวดงวดหลายงวดชนงวดก็ไม่ไหวเลยนี่เจ๊แขกดงบางหวัดดีค่ะสุสุธิดาหวัดดีค่ะอ่อนสิงอ่อนสิง ติ๊กซื้อเลขเด้อติ๊กเด้อวาสนาติ๊ก อันนี้เพื่อนกัน วาสนาติ๊ก สุพรรณีหวัดดีค่ะข้าวเหนียวมูลหวัดดีค่ะเบิ่งเบิ่งคอยนี่ ถ้าออก ห้าสอง สี่ ห้าสี่ศูนย์ ห้า สี่สอง ข่อยม่วนข่อยสิบอกให้สามข่อยไปซื้อได้สองตัวสามตัวเรียงหน้ากระดาษพู้นแหล้ว ถ้าแม่นั่นใครอยู่ดอกงวดจะงวด <laughs> ไผสะไผจะพูดว่าถึกปานนั้นก็ขายแนวไปซื้อเหมือนเหรอมันบ่ มีแต่ความคิดซื่อๆแหมความคิดแบบโอ้มันน่าจะใช่นะ อ่าเวลาเพจนี่หรือคนนั้นคนนี้โพสเอ้ยคือส่งคือเอาคือส่งมักตัวนี้ อันทูบน่ะเขาลงนั่นเอาคือส่งคือของเจ้าของอ่ะมีมีผิดตัวเดียวใกล้เคียงว่าซั่น แต่ว่ามีมีมีสามตัวนี่นะห้าสี่สองห้าสี่ศูนย์ ห้าสี่แปด ห้าสี่เก้า ค่อยรวยมื้อนี่ ค่อยรวย อีหลี ค่อยรวยเลยค่อยแบบยิ้มเฉยๆเลยนะ ยิ้มเฉยๆแบบว่าผัวนี่ก็ อารมณ์ดีใส่ผัวนะจะหงุดหงิด <laughs> ถ้าถ้าถ้าไม่ตามที่เลขที่เราหวังไว้นะกลับบ้านไปก็สิว่าคือว่าหมายถึงว่าอยู่บ้านก็ไม่อยากจะคุยกับผัวโทรศัพท์ก็ไม่อยากจะเล่นเด้นี่คืออารมณ์ของข่อยอีหลีเด้อข่อยสิบ่อยากเล่นโทรศัพท์ถ้าหมายถึงว่าเป็นหนี้เลขเขาเออที่บอกว่าซื้อซื้อซื้อนำโชคนี่ไม่ไม่ได้ซื้อสดนะเส้นเขานี่แหละเส้นคักๆนี่แหละ เขาจะเฮือนข่อยอยู่ดอก เขา โอ้ยเขาก็งวดเชิญงวดอยู่ดอกบ่ได้เส้นมาลำบาลอยเลือกที่จะซื้อดูดูอ่ะเคินหยัง เบิ่งสถานะทางการเงินเจ้าของนำข่อยบ่กะบ่แม่นคนรับหูรับตาซื้อปานใดดอกนึงเจ้าของก็เป็นคนที่ย้านนำนะก็เลยไม่ถูกเยอะถ้าเวลาถูกก็ถูกนิดเดียวสิเป็นคนใจบ่กล้าเพราะหยังใจบ่กล้าเพราะหยังเรารู้ว่าเราไหวแค่ไหนสินะ ก็บ่แม่นว่ารับหูรับตาเล่นจนแบบว่าอัน อันได้ปิดเบอร์มือถือกับปิดอยู่เรื่องเถื่อก็ได้ <laughs> แต่ว่าเมื่อชนงวดเนาะเขาไม่ได้เป็นไรหรอก เขายานหวยแม่หวยแม่น้ำหนึ่งเลยเอ้าหวยแม่น้ำหนึ่งใช่ไหมอ้าว ห้าเก้าศูนย์ก็สิได้ ห้าเก้าศูนย์ ค่อยบ่ได้เอาห้าเก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์นี่มีมีของข่อยสี่เก้าศูนย์ แวะบอหารมือแน่เด้อแวะบอหามือแน่เด้อแวะหาบอมพี่ลมพี่ลมจะเว้าอย่างนึง มาเรียกคุณย่าคุณย่าจะไปไหนคุณย่ามาตลาดแล้วจ้ะคุณย่ามาซื้อมาม่าไว้เรียบร้อยแล้วมาม่าของแห้งเพราะว่าพรุ่งนี้ไปทำงานเนาะหนึ่ง คือเขา save ไว้นะเรา save ตัวเองอย่างน้อยมียังมีข้าวสารในถังใช่ไหมไข่ก็มีมามาม่าคอยไม่เคยขาดคอยก็เชื่อว่าหลายคนอยู่นี่มาม่าจะไม่เคยขาดเพราะอย่าง เวลาหิวกลางค่ำกลางคืนมาโดยวิกฤตที่แบบว่ามันไม่ใช่เปิดตลอดยี่สิบสี่เหมือนบ้านเราเนาะมีของแห้งไว้ในตู้มันก็มันก็สะดวกในการกิน มีหมูมีอีหยังหั่นทงหั่นไส้ผัดเพิดกะว่าไปมันมันสะดวกสำบายก็บ่แม่นว่า ไม่เชิงว่าไม่ใช่ว่ากินมาม่าแล้วจะไม่มาม่ามันก็เป็นอาหารที่ทุกคนกินได้แต่มันก็ดีเด้มันเก็บรักษาไว้ได้นานใช่ไหมของแห้งใช่ไหม แม่เลขดังเจอเฮ้ยเลขดังเจอ สวัสดีค่ะ Love Forever Love Forever โอ้ยข่อยมวน มื้อนี่ก็เป็นตื่นเต้นแถวสามตัวนี่ข่อยก็สิเป็น คืออีดอกมีความรู้สึกมีความรู้สึกเช่นนั้นทุกคนที่ซื้อก็จะมีความรู้สึกเช่นนั้นลอตเตอรี่ข่อยบ่ได้ซื้อข่อยซื้อแต่เบอร์ทองกับใต้ดิน อืมมันมันก็พอได้ลุ้นนะซื้อพอได้ลุ้นแต่ว่าสามตัวนี่เขาก็โอเคอยู่ถ้าถูกมากเขาก็ดีใจอยู่สินะก็โอเคอยู่ในระดับหนึ่งทุกคนแหละโอเคหมดแหละทุกอย่างโอเคแล้วค่อยก็คิดว่าหลายคนนี่ก็รอวันเวลารอเวลาแล้วเกินจดใจจดใจจ่อนู่นนี่นั่น เมื่อคืนนี่ว่าสิฝันไม่ได้ฝันซ้ำเมื่อไหร่ เออ ไม่ได้ฝันดอก ซื้อเฉพาะตัวที่เขียนไว้เท่านั้นแหละ แต่ดีเด้ตัวที่ค่อยซื้อน่ะไม่มีอั้นนะจ๊ะไม่ได้จ่ายครึ่งหนึ่งนะจ่ายค่อยเต็มเลยนะเจ้ามือเต็มเต็มเลยนะ เพราะว่าค่อยเลือกซื้อที่ตัวไม่อั้น แม่นมาตุก ซื้อเลขแล้วบ่ตุก ไปซื้อเด้อ ทางออสเตรีย คนสวยทางออสเตออสเตรียออสเตรียเนาะไม่ใช่ออสเตรเลียเนาะ ออสเตรีย เว้าตำหน้าตำหลังภาษาอังกฤษอังกฤษเว้าบ่หูเรื่องเดี๋ยวข้อยก็อยากเว้า หืม สวยนะคะ สวยสิคะรอลุ้นรอลุ้นหวยค่ะโอ้ยซื้อหลายเจ้าเหลือเกินเซ็นหลายเจ้า <laughs> แต่คิดว่าปังนะงวดนี้หลายเจ้าว่าซั่น ข่อยเป็นคนบ่มักเล่นปานใดดอกข่อยน่ะแค่ว่าพอได้ลุ้นพอได้ลุ้น จะจะเป็นคนที่แบบไม่เล่นอะไรเยอะกลัวไงเป็นคนย่านเป็นคนกลัวกลัวว่าบ่ถูกแล้วตายเศร้า งวดชนงวดเฮาก็ต้องดูอ่าสถานะทางการเงินในกระเป๋าเราด้วยไม่ใช่หลับหูหลับตาเล่นใช่ไหม มักไผมักมันเนาะ พวกเขาเล่นเป็นมือสองมือมือเขาจึงได้เขานอนหลับข่อยนี่นอนบ่หลับเด้ ข่อยก็เลยบ่รวยนำเขายังข่อยย้านนี่แหละ Good morning ผู้ใดเนาะ Good morning เด้อ <laughs> ถึกนะแม่น้อยอยากเห็นคนรวยถึกทุกคนถึกทุกคนผู้ใดก็ขอให้ถึกมันก็อยากถูกกันหมดเนาะ ไม่จ่ายค่ะแกล้งตายเห็นไหมเนี่ยโอ้ยนี่ แม่ค้าคนนี้ก็ซื้อหมดหลายร้อยยูโรนะแม่ค้าคนเนี้ย ปิดบล็อกตัวไอ โอ้ยแต่ว่าคนถูกกับแกหลายอยู่เด้ แม่ค้าคนนี้นะบ่ออกซื้อดอก อืมอยู่ในนี่แหละ แม่ค้าเขาก็ใจดีนะแม่ค้าก็ อ่าใจดีมาใจดีกลับสินะแต่ ค่อยก็ค่อยก็เล่นแบบหูสถานะทางการเงินเจ้าของอยู่แบบว่า เล่นนิดๆหน่อยๆเออพอได้ลุ้นจังสิมันจะได้ไม่เจ็บหนักจังสินะเวลาเจ็บจะบ่ได้เสียใจหลายสินะ เล่นเผื่อใจไว้เจ็บจังสินะ <laughs> เราลุ้นไปกับคุณ อันบ่ซื้อดีที่สุดเด้อถ้าบ่ซื้อกะถ้าซื้อน่ะซื้อใหญ่ๆไปเลยลอตคือลอตเตอรี่ที่มันแบบขึ้นฉลากไปเลยน่ะซื้อลอตซื้อจักตึบนึงนี่ให้เขาได้มีภาษีไปบริหารประเทศ เออแจกจ่ายคนจงคนจนไปมันมาคือจังฟินแลนด์นี่ ฟินแลนด์นี่ป๊าดเลขนี่มีมีทุกวันนะเลขฟินแลนด์เนี่ย มีเลขบอลเลขนู่นเลขนี่คือถูกต้องไงถูกต้องเสรีมือถือข่อยนี่ ก็เล่นย่ำใดก็ได้แต่ว่ามีเงินจ่ายมันบ่ถูกต้องเสรีพุ่นแล้วอยู่นี่เออสำบายสิตายอยู่นี่ มีเงินเล่นบ่เท่านั้นล่ะข่อยน่ะเล่นตั้งแต่จนได้ เกาหัวอันธรรมดานอนหลับเงินเกลี้ยงบัญชีสมัยตะกี้แต่ว่าเบิดสมัยแล้วหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ ข่อยสิไปแล้วเด้อเพราะว่า มันโดนน่ะนะมันโดนแหงแล้ว มื่นตาบ่ขึ้นดอกแพ้กินยาแก้แพ้แล้วเนี่ยตามันสิหนักตาบ่เศร้าหั่นน่ะ คนอยู่นี่สิฮู้ดีว่าแพ้เป็นไดเป็นโรคเป็นอะไรที่น่ารำคาญน่ะ แพ้ฝุ่นแพ้อิหยังสิ ไหนบอกมา <laughs> ชอบเก้าชอบเก้าห้า เก้าห้าของหนูไม่มีด้วยเก้าห้า โอ้ยจะไปอยู่จะไปอันเนี้ย ไม่รู้ ไม่รู้ว่าโซเฟียได้โทรศัพท์หรือยังนะ น่าจะได้หรือยังพันนี้ เก้าห้านี่ค่อยไม่มี ห้าสี่ศูนย์ห้าสี่สองห้าสี่แปดสี่สองศูนย์ ไอจำไม่ได้เอ้ยแต่กระดาษหนึ่งนั้นไปสิจำได้เนาะ ซื้อตัวละอัน ซื้อได้หลายตัววนไปวนมาให้มันมันต้องโดนสักตัวสินะ มันต้องพอสักตัวละห้าสามค่อยไม่มีเจ็ดสามค่อยมีเจ็ดสามค่อยไปซื้อกับเจ้าอื่นหลายเจ้านะ เออเผื่อดวงไม่ตรงกับเจ้านี้เราก็ไปหาอีกคนนึง เผื่อดวงเราไปสมพงกับเจ้าหลายเจ้าถือพร้อมกันหลายๆเจ้าโอ้ย โอ้ยถืออัน ถือห้าบาทเขาก็ดีใจขอให้มันถือเถอะ อย่าไปหาอยู่รถไม่ค่อยสะดวกแหมรถรถมันไม่ค่อยจะสบายเท่าไหร่จริงๆว่างอยากจะไปนะ นี่ยังเครียดเลยว่าวันศุกร์เนี่ยแม่ย่าก็ไม่อยู่บ้าน จะไปรับลูกรถก็ไม่ค่อยสบายวันศุกร์เนี่ย เขายังหันกล่องไปหาอยู่เขาจับข่อย พื้นที่สาธารณะถ่ายได้ห้ามเห็นว่าก็ให้เห็นแน่ถอผู้คนนั่นอันเบิ่งมั่วว่าสันโทรศัพท์นั่นบ่ฮู้ว่าไผเป็นไผดอกบ่เสียงแยงไปหาบักผู้บ้านนี่เด้ แต่ยายมันแจ้งจับว่ะบักบักเด็กน้อยไอ้หนุ่มวัยรุ่นนี่แหมเบิ่ง ข่อยสิหันทางนี้ ข่อยสิทำทางหันทางนี้แต่บ่ได้เด้ถ้าเขามาย่างมาฟ้องนี่ตายเด้ ไปใส่ล่ะ หันมา ไม่เห็นมันดอก เดี๋ยวมันสิมาด่าข่อย โดนฟ้องมีคุมในบ้านนี่บ้านเมืองนี่ท้ายอิหยังก็ยากไหมเขาก็บ่เข้าใจว่าทำไมฉันต้องไปเกรงใจเขาขนาดนั้นในที่สาธารณะสังเกตว่าข่อยทายข่อยอยากทายนะ อยู่ในห้างนี่แต่ย่านเขาว่าให้ไหม ร้อนแล้วต้องขอตัวนะกลับบ้านไปก่อนค่ะไปลุ้นที่บ้านด้วยกันนะคะ <coughs> ผู้บ่าวยังมา อัน ผู้บ่าวเจ้าผัวไปบอกผู้ใหญ่บ้านให้ โอ้ยเมื่อคืนนี่นะมันเที่ยงคืนเนาะข่อยก็เว้าเสียงดังบ่ได้เนาะ อืมเมื่อคืนเขาก็เว้าเสียงดังพ่อใหญ่นั่นแล้วบอกว่าพูดเสียงว่ามันมันอย่างเว้นย่ำคืนน่ะมันกล่องเนาะโทรกับบิ๊กน่ะยังได้เว้าค่อยๆเอาเนาะ ลูกโทรมาน่ะจะไปจะไปไต่เห็ดว่าซั่น เอ้าไต่เห็ดอีหยังเวลานี่ตีสี่บิ๊ก เอาเขาก็ไปไต่ยามนี้แหละว่าซั่นเอ้าตีไปไต่เห็ดยามคืนเอาก็บ่หายังยามมื้อเช้า เป็นหยังยันเขาเจ้าไปเก็บหมดก่อนบ่ฮะแม่นเด้เนาะ ไม่ค่อยหนักตาจะได้ไปกินยาแก้แพ้เมื่อบาน มาวินมาวินมาวินสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ตีเนตสวัสดีค่ะอ่านทุกคนก่อนเดี๋ยวเขาเจ้าสิหายข่อยพัช พัชรีหงพันธ์สวัสดีค่ะ ภาษาอังกฤษเนี่ย พรนิทวีบ่ อะไรภาษาอังกฤษแม่แป้งซ่าสวัสดีค่ะน้องแป้งถูกหวยถูกหวยนะคะ ถือทุกคนนั่นแหละผู้ใดก็อยากถือคอยดีนั่งว่าก็กากนี่เขาแห้งอยากถือ ถ้าถืองวดนี้งวดหน้าสิเล่น จะเล่นเยอะๆจะว่าดีบ่ข่อยควรเอาลอตเตอรี่มาขายดีบ่ ข่อยสิบ่ข่อยสิบ่เหมาเองหมดติ ใช่ไหมถามแม่ค้าคนหนึ่งก่อนว่าอยากขายลอตเตอรี่นะ อยากขายลอตเตอรี่เด้ ก็จะไม่รวยคนเดียวบ่ เอามาก็รับเองหมดเลย หวัดดีจ้า เอื้อยมะลิ เอื้อยมะลิ คนบ้านเดียวกัน คนบ้านเดียวกัน กลับเมืองไทยยังไม่กลับประเทศตัวเองเลยมันมายังบ่กลับมาจากอังกฤษเพราะติดโควิดมันบ่เอื้อยมะลิ รวยๆกันเด้อรวยๆทุกคนเด้อ รวยรวยใครก็อยากรวย ถ้ามันนี่ค่อยว่าค่อยถึกเลขอีหลีเอาเหรออีหลี มีความรู้สึกมโนอย่างนั้น มีความรู้สึกว่าให้กำลังใจตัวเองสินะขอตัวเด้อโละล่งแห้งแล้วค่อยไปรุ่นอยู่บ้านดีกว่า ไปมาหมาใส่ตู้ใส่เตอไว้ก่อนบ่ไหวทำความสะอาดบ้านก่อน อย่าไปซีเรียสยังไงก็ถูกอยู่แล้วสวัสดีค่ะ มันหมานกันเด้อมื้อเจ้าเด้อ